สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอนนะคะ เข้า EP 3 ของเราแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวเรื่องโอสถดอกท้อนะคะ เป็นนิยายวายจีนนะคะ นิยายวายจีนที่คนไทยเราแต่งเองนะคะ ชื่อคุณ EtuDe แต่งไว้นะคะ นี่ ถือว่าแบบ เป็นเรื่องที่แบบยาวมากนะคะ เล่มหนามากจริงๆข้างในเล่มนะคะ ก็จะมีโปสการ์ดนะคะ1ใบกับที่คาด1ใบโปสการ์ดจะเป็นลายเดียวกับปกนะคะแล้วก็ด้านหลังอุ๊ยแสบหัว <laughs> แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นรูปเดียวกันแต่เป็นแนวนอนเนาะมีชื่อเรื่องพร้อมรูปสวยมากลายเส้นสวยมาก แล้วก็ที่คาดหนังสือนะคะ ก็เป็นลายเดียวกับปกก็คือพระเอกกับนางเอกของเราเนาะด้านหน้ากับด้านหลัง เรื่องโอสถดอกท้อนะคะ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขององครักษ์หนุ่มซุนไป่หานกับหมอหนุ่มอู่ลี่จินนะคะ ซึ่งเป็นหมอหลวงชั้นต้นของวังหลวงเนาะ อันเล่มนี้ก็ในรูปด้านในปกนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นรูปเดียวกับปกเนาะ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ สปอยนิดนึงนะคะ NC ก็คือกรุบกริบไม่ได้แรงมากเนาะ เดี๋ยว เนื้อหาในเล่มก็มีอยู่ประมาณ500 กว่าหน้านะคะ ก็เล่มก็ถือว่าหนาพอสมควรเหมือนกันนะคะ ก็ เนื้อเรื่องก็ดำเนินเรื่อยๆอย่างที่บอกก็คือแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า น่าเบื่ออะไรนะคะ ก็ ถือว่ารวมๆแล้วก็ดีเนาะเดี๋ยวแอดจะมาอ่านคำโปรยหลังปกให้ฟังนะคะ นะคะ ซุนไป่หานผู้เป็นดั่งองครักษ์ของท่านอ๋องที่ถูกเนรเทศเดินทางเข้าวังโดยมีจุดประสงค์บางอย่างที่ไม่อาจให้รัชทายาทล่วงรู้ ทว่าจดหมายลับที่เขาพกติดตัวไว้นั้น ดันถูกหมอหนุ่มหน้าหวานเจ้าของฉายาน้ำแข็งพันปีอย่างอู่ลี่จินพบเข้า ท่ามกลางการแข่งแย่งชิงบัลลังก์ของผู้เป็นนาย ซุนไป่หานจึงจำเป็นต้องเฝ้าจับตามองอู่ลี่จินไว้ไม่ให้คลาดสายตา ครั้นพอได้ใกล้ชิดหัวใจองครักษ์หนุ่มก็ยิ่งหวั่นไหว จนอยากให้อีกฝ่ายอยู่ข้างกายเขาตลอดไป อันนี้ก็เป็นคำโปรยที่ เรียกได้ว่า โคตรหวานนะคะ พระเอกของเราถือว่าคลั่งรักระดับหนึ่งเลย ใครชอบพระเอกคลั่งรักแบบนี้ บอกเลยว่าจะต้องซื้อไปอ่าน แน่นอนค่ะ อันนี้ก็ถือว่าสนุก ถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะถ้า10ดาวนะ ก็แอร์ก็ให้ 9.5 เลยนะ ก็ถือว่าแบบคนไทยแต่งได้ดีขนาดนี้เหมือนนิยายแปลเลย เหมือนนิยายแปลเลยจริงๆ แนะนำว่า ควรซื้อไปอ่าน ปกก็สวย เนื้อหาก็ดี เล่มนี้นะคะ แอดแนะนำเลย ราคาก็อยู่ประมาณ499 บาทนะคะ อันนี้แอดซื้อมาตอนที่ก่อนงานหนังสือนะ ก็ไม่ได้ส่วนลดอะไรเลย ก็คือซื้อแบบไม่มีส่วนลดเลย ก็คืออยากได้เห็นปกปุ๊บก็แบบเห็นปกสวยแล้วก็คว้าก่อนเลยแม่งปกสวยมากอะไรอย่างเงี้ย เนื้อหาก็คือแบบเห็นคำโปรยแล้วก็ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบแนวนี้ก็จัดไปจ้า เราก็ชอบแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกของแอดนะที่ได้อ่านแบบนิยายคนไทยแต่งเป็นแบบจีนโบราณแบบเนี้ย ก็ถือว่าดี คุณEtuDeแต่งออกมาดีมากจริงๆ นะคะ สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะ อูลี่จินก็ นะ เป็นเหมือนแบบตัวละครที่ ไม่กล้าจะแสดงออกว่าตัวเองแบบรักพระเอกนิดนึงสปอยนิดนึง เพราะว่าแบบเมื่อก่อนเนาะชายรักชายอ่ะมันไม่เป็นที่นิยมใช่ปะในจีนก็เลยแบบกลัวใจตัวเองว่าเฮ้ยจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมแต่ผลสุดท้ายมันออกมาก็คือมันก็ต้องตามความคิดและตามจิตใจตัวเองอ่ะ ว่าชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แนะนำนะคะ ก็ ไปติดตามอ่านกันได้ ใครอ่านแล้วมาคอมเมนต์บอกแอดได้นะ สุดท้ายก็ ขอฝากช่องแอดนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ กดถูกใจ ขอบคุณค่ะ